โอเคนะผมทุกคนครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่ในช่อง Xenon Hub กันนะทุกคนครับก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปร King Legacy 3.5 กันนะครับทุกคนครับ ก็โปรครั้งนี้นะครับก็มีการอัปเดต เข้ามาทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม dungeon เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้แล้วนะครับใน King Legacy 3.5 นะครับผมทุกคนครับอย่างแรกเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับผม นะผมให้ทุกคนเนี่ยแนะนำว่าให้เราใช้ผลปีศาจนะครับใช้ผลอะไรก็ได้นะครับผมที่ไม่ใช่ผลที่แปลงร่างได้อย่างเช่นผลฟีนิกซ์ที่อยู่เนี่ยที่มันบินอยู่กับผลมังกรเนี่ยนะครับมีผลอะไรก็ได้ที่มันมีท่าแบบ formation หรือว่าท่าแปลร่างเนี่ยนะครับทุกคนครับซึ่งผมไม่ค่อยแนะนำเลยเพราะว่าอาจจะมีบั๊กนะครับผมทุกคนนะ โอเคนะตรงนี้ นะครับซึ่งผมจะเปลี่ยนผลอื่นนะครับก็จะใช้เป็นผลแมกมาแล้วกันนะครับ นี่ กินเลยฮะจะได้ไม่เสียเวลานี่เอา eat เลยปึ๊บไหนทาผลแมกมาไปแล้วนะครับผมซึ่งผมไม่รู้ว่าท่าทำอะไรได้นะแต่ว่าอย่าให้มีร่างแปลงร่างก็พอนะทุกคนครับก็โอเคฮะผม มีคนแลกผลกันแล้วตรงนี้ผมลองดึงผลมาดูดิ ชุบเนี่ยดึงผลได้ด้วยนะมันงงแล้วผลหายไปแล้วหมดครับซึ่งอันนี้ผลอะไรไม่ทราบนะครับผมแต่ว่าทิ้งๆไปเถอะนะครับผมไม่ได้ใช้นะครับผมก็โชว์ให้ดูว่ามันสามารถดึงผลได้ปกติเลยนะครับผมน่า ต่อมาเลยนะครับทุกคนครับก็ให้เราเนี่ยนะครับผมทำการเตรียมดาบมา1เล่มนะครับดาบอะไรก็ได้นะครับที่คิดว่าดาบ damage นั้นแรงนะครับผมทุกคนนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นส่วนของดาบ3ดาบนะทุกคนนะครับใช้ดาบอะไรก็ได้นะซึ่งดาบน้องคนนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมขอบคุณน้องชื่ออะไรเนี่ยเด็กชายธนงทวยคงควยคงควรคอยนะครับผมทุกคนนะครับที่ให้รหัสมาด้วยนะครับผมด้วยนะครับนะครับเตรียมดาบอะไรมาได้1เล่มนะครับต่อมานะครับหมัดที่ผมต้องให้ทุกคนใช้เนี่ยจริงๆเลยนะครับนั่นคือหมัดไซบอร์กครับผมนะทุกคนนะครับก็สามารถมาซื้อโลกแรกหรือโลก2ก็ได้นะครับให้เราเปิด UI ขึ้นมาปุ๊บให้ไปที่หน้า2นะครับทุกคนโทษนะครับ Virtual เนี่ยนะครับก็คำว่า select NPC เนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เลือกนะว่ามีซื้ออะไรบ้าง Water Style Chipper คาตานะอะไรเงี้ยซึ่งผมก็เลือกเป็นไซบอร์กแล้วกด teleport ได้เลยนะ นี่นะครับก็มาซื้อกับตัวนี้นะครับราคา1ล้านนะผมแล้วเราต้องอัพ mastery เนี่ยไม่ใช่อัพ mastery ดิอัพ status เนี่ยนะครับให้มีรีมา 1,000 นะครับจะได้มีท่าฮิวเลือดท่านี้ นะครับ เนี่ยมันจะมีท่าฮิวเลือดของมันอยู่นะครับซึ่งผมก็ใช้ไม่เป็นหรอกนะครับแต่ว่าอัพมา 1,000 จะดีกว่านะครับแล้วก็พวกดาบพวกผลปีศาจผมก็แนะนำให้อัพมันอัพเต็มไปเลยนะทุกคนครับ ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ จากนั้นนะครับทุกคนนะครับหลังจากที่เราเตรียมพร้อมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้เราเนี่ยนะครับทำการไปที่หน้า General ครับผมมันก็จะมีส่วนของ Dungeon ตรงนี้นะครับให้เรากด Auto Farm Dungeon ได้เลยนะครับสามารถปรับ Setting ได้ว่าต้องการโหมด Normal หรือโหมด Easy นะครับซึ่งผมปรับเป็นโหมด Easy ให้แล้วกันจะได้ง่ายๆ แล้วก็ผมปรับเป็น Cyborg Heal เนี่ยก็ปรับเป็น 50% ตามที่ตั้งค่าไว้เลยนะครับผมรู้นะครับก็ปรับไว้แบบนี้แหละนะครับพอเลือดต่ำกว่า 50% เนี่ยเดี๋ยวมันจะวาร์ปขึ้นไปด้านบนแล้วก็ใช้หมัดไซบอร์กฮิวเลือดให้นะครับผมนะเราจะได้ฟาร์มต่อนะครับผมรู้นะครับก็พอกด auto farm dungeon เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะวาร์ปมาตรงนี้นะก็รอประมาณ30วินะครับผม มันก็จะย้ายไปอีกโลกหนึ่งนะครับพอย้ายไปอีกโลกนึงเนี่ยที่เป็นโลกแบบลงดันเนี่ยทุกคนให้ทุกคนเนี่ยทำการ run โปรได้เลยนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผม ก็ใครที่ไม่ซื้อโปรนะครับสามารถซื้อโปรได้นะครับผมราคา 120 บาทนะครับในเว็บไซต์ Xenon Hub Store เลยนะครับผมราคา 120 นะครับไปเติมเงินแล้วก็ซื้อสคริปต์ได้เลยนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ พอถึงหน้านี้นะครับผมให้เรานะทำการรันโปรใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ รันมาเลยครับเดี๋ยวไม่ต้องกดสตาร์นะรอรันโปรเสร็จก่อนนะประมาณ5วินะครับรันไวมากนะทุกคนครับ1โอเคไม่ต้องนะไม่ต้องนับเลย <laughs> นี่ครับมันก็จะ save ตั้งค่าให้นะครับก็คือ auto ฟาร์ม dungeon ให้เลยนะ นี่ครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะเริ่มทำการฟาร์มให้นะครับผมดูนะว่าเป็นยังไงนะครับแป๊บเดียวครับ3 wave 30วิเชื่อผมนี่ครับฟาร์มมาจัดมาโอ้โห ฟาร์มอย่างไวนะทุกคนครับเป็นไงทุกคนครับ ประทับใจไหมฮะฟังก์ชันใหม่ของเราไม่ใช่ฟังก์ชันใหม่หรอกก็ปรับให้มันฟาร์มดีขึ้นนะครับสำหรับ auto dungeon นะครับผมไม่ได้เหมือนแต่ก่อนที่มันเรียกว่าหาช่องโหว่จากเกมนะครับผมแต่รอบนี้คือ เรียกว่าฟาร์มชิลนะครับผมทุกคนนะครับเป็นไงฮะก็ประมาณนี้นะ wave 3อะ30วิเนี่ยทุกคนอย่างที่ผมบอกจริงด้วยนะครับผมทุกคนนะครับก็ฟังก์ชันอื่นเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรเยอะนะครับผมฟาร์มเวลได้ตามปกตินะครับถึงเวล3,400เลยนะครับแล้วก็มี auto new world นะครับเป็นโลก2ไปฟาร์มโลก2ได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับไม่จำเป็นต้องรันในโลกแรกนะครับผมรันได้หมดเลยนะครับผมก็คลิปนี้นะผมจบไปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับจะได้คลิปไม่ยาวมากนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ